ครับสวัสดีครับแฟนเกษตร หอยทองนะครับ เปลือกสีทองวันนี้มาดูนะครับ หอย ไข่ ยาวขนาดไหนนี่ครับ เป็น หอยเปลือกสีทองพันธุ์พื้นบ้านดั้งเดิมนะครับ ไข่นะครับ เมื่อเช้าประมาณ7โมง ตอนนี้ก็9โมงนะครับ ใช้เวลา2ชั่วโมงไข่เขายาวมาก ถ้าวัดกับมือนะครับ นิ้วชี้ เห็นไหมนิ้วชี้ผมยาวกว่านิ้วชี้ ยังไม่สุดเลย นี่ไข่เรื่อยๆ นะฮะทยอยไข่ออกมาเรื่อยๆ ก็เป็นหอยเปลือกสีทองกำลัง รอส่งลูกค้าอยู่ ทนไม่ไหว เขาเลยไข่แบบ กลางคันเลยนะครับ หอยถ้าไม่โดนน้ำนะครับ เปลือกของเขาก็จะออกสีออก เทาๆนะครับ แต่ก็ยังเห็นสีทองอยู่ ถ้าหอยโดนน้ำแช่น้ำเขาจะออกเป็นสีทองสดใสเปล่งเลย นะครับ ก็รอจำหน่ายอยู่ นี่ก็ นี่ฮะอันนี้เพิ่งเอาขึ้นจากน้ำนะครับ ขึ้นจากน้ำไว้สะเด็ดน้ำไว้ประมาณ1หรือ2ชั่วโมงก่อนนะครับ ก่อนที่จะแพ็คส่ง ลูกค้าก็เป็นหอยไซส์นี้ครับ สวยงามสีทองเนี่ย สวยสภาพ นี่ก็เป็นหอยเชอรี่ สีดำลาย สีทอง กำลังส่งลูกค้า สวยครับ เลี้ยงประดับตู้ปลา เลี้ยงไว้เพาะพันธุ์ เลี้ยงไว้ดูไว้ขยายได้หมดครับ เป็นพันธุ์พื้นเมือง ดั้งเดิมแท้ นะครับ สวยงามมาก ใครสนใจก็กดสั่ง มีอยู่ใน Shopee อยู่ใน Lazada นะครับ พิมพ์ว่า หอยเชอรี่เปลือกสีทองนะครับ พร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ใครที่สนใจ ที่จะเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจตัวใหม่ก็ขอเชิญนะครับ กดเข้าไปใน Lazada หรือ Shopee นะครับ พิมพ์คำว่าหอยเชอรี่เปลือกสีทองได้เลยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ